วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ ในถิ่นทุรกันดาร ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่หนึ่ง ข้อแปดสิบ กล่าวว่า ฝ่ายทารกนั้นก็ได้เจริญวัยขึ้น และวิญญาณจิตก็มีกำลังทวีขึ้น ท่านไปอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร จนถึงวันที่ท่านจะได้มาปรากฏแก่ชนชาติอิสราเอล ลูกาบอกเราว่ายอห์นอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารก่อนที่ท่านจะเริ่มต้นภารกิจในหมู่ประชาชนเพื่อเตรียมประชาชนให้พร้อมสำหรับพระเยซูข้าพเจ้าสงสัยว่าทำไมยอห์นเป็นปุโรหิตโดยกำเนิดเหมือนเศคาริยาบิดาของท่านแม้บิดามารดาของท่านเสียชีวิตเมื่อตอนที่ท่านยังเยาว์วัยแต่ข้าพเจ้าคาดว่าญาติอีกคนหนึ่งคงเลี้ยงดูท่านและทำให้แน่ใจว่ายอห์นมีตำแหน่งของตนในพระวิหาร ด้วยการปรนนิบัติเหมือนกับที่บิดาของท่านเคยทำแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นตรงกันข้ามยอห์นกลายเป็นเสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมมาลาคาแห่งพระเป็นเจ้าจงกระทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป บางครั้งต้องอาศัยเสียงจากถิ่นทุรกันดารเพื่อเขย่าให้เราออกมาจากวิธีการปกติของเราในการมองดูโลกและเป็นที่ชัดเจนว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงส่งยอห์นมาทำตามแนวทางเดิมที่ทุกคนเคยใช้มาเป็นเวลาหลายปีไม่เลยแต่เป็นงานของท่านที่จะเขย่าผู้ฟังของท่านด้วยการทำให้เขาพร้อมสำหรับการเสด็จมาของพระเจ้าเองคือพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ยอห์นเตรียมหนทางให้กับพระองค์ และพระเยซูทรงเสด็จมาหาเราเพื่อยกโทษให้เราและเพื่อทรงช่วยเราให้รอดและทรงทำให้เราเป็นของพระองค์โดยการบังเกิดมีชีวิตความตายและการเป็นขึ้นมาของพระองค์พระเยซูทรงนำเราออกมาจากถิ่นทุรกันดารเพื่อเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาแห่งแผ่นดินของพระเจ้า เราอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำข้าพระองค์มาหาพระองค์ อาเมน